เจ็ดเรื่องสุดเพี้ยนของทั่วโลก อันดับที่เจ็ด ประเทศจีน ใครที่ฉี่ไม่ตรงโถจะถูกปรับเป็นเงิน ห้าร้อย บาท เมื่อรัฐบาลท้องถิ่นเซินเจิ้นได้เล็งเห็นความสำคัญของการฉี่ให้ถูกวิธี จึงออกกฎข้อบังคับให้ผู้ชายปัสสาวะลงในโถฉี่แบบถูกต้อง เพื่อแก้ไขปัญหาห้องน้ำสกปรก โดยเฉพาะในเมืองที่มีนักท่องเที่ยวต่างชาติมากอย่างเซินเจิ้น กวางโจว และเซี่ยงไฮ้ แต่กฎเกณฑ์นี้จะเกิดขึ้นจากความตั้งใจในด้านที่ดี แต่ก็โดนวิจารณ์อย่างหนักในสังคมออนไลน์ของจีน ในเรื่องการลุกล้ำความเป็นส่วนตัวขั้นพื้นฐาน ซึ่งหลายคนมองว่ากฎหมายแบบนี้เป็นเรื่องตลกที่ยากจะบังคับใช้ได้จริง เพราะยังไม่มีความชัดเจนว่าการปัสสาวะแบบไหนเลอะเทอะมากน้อยเพียงใด จึงจะเข้าข่ายผิดกฎหมายข้อนี้ ที่สำคัญหากจะต้องมีการจับปรับกันจริงๆ ก็คงต้องมีตำรวจหรือเจ้าหน้าที่ที่เข้าไปเฝ้าในห้องน้ำนั่นเอง อันดับที่หก วงบอยแบนด์รุ่นปู่ที่ฮอตที่สุดของอังกฤษ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อว่ามีวงบอยแบนด์ที่เกิดขึ้นบนโลกอายุรวมกว่า ห้าร้อย ปี วงบอยแบนด์นี้มีชื่อวงว่า Fisherman Friend ซึ่งส่งอัลบั้มติดท็อป ยี่สิบ ชาร์ต วงนี้ก่อตั้งเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า โดยบรรดาหนุ่มใหญ่กว่า สิบ คนที่อาศัยอยู่ที่พอร์ตไฮแซ็กซ์ หมู่บ้านชาวประมงเมืองคอร์นวอลล์ ผู้ใช้เวลาว่างจากงานประจำมาร้องเพลงตามผับ จนกระทั่งเสียงร้องได้เข้าหูผู้บริหารค่ายอย่าง Universal Music เมื่อปี สองพันสิบ ทำให้ได้รับค่าเซ็นสัญญาด้วยมูลค่าสูงถึง หนึ่ง ล้านปอนด์ หลังจากนั้นชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วหมู่เกาะอังกฤษ และมีผลงานชื่อว่า One and All โดยอัลบั้มใหม่ของวงถือเป็นผลงานเพื่อไว้อาลัยแก่เทเลอร์กิล นักร้องของวงที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุถูกประตูเหล็กหล่นทับ ระหว่างการซ้อมคอนเสิร์ตเมื่อต้นปีที่ผ่านมา แต่สมาชิกที่เหลืออีก เก้า คนตัดสินใจเปิดการแสดงต่อไป อันดับที่ห้า หน้าแตกแบบหมอไม่รับเย็บ ประเทศสหรัฐอเมริกา งานนี้ต้องตลกไม่ออก แถมหน้าแตกแบบหมอไม่รับเย็บ เมื่อหนุ่มเดวิดได้วางแผนทำเซอร์ไพรส์เจสสิก้าแฟนสาวที่คบหาดูใจกันมานาน ท่ามกลางสักขีพยานซึ่งเป็นผู้ชมการแข่งลีกเบสบอล ที่สนามแห่งหนึ่งในรัฐคอนเนคติคัต โดยหลังจากที่ทั้งคู่ออกมายืนกลางสนามตามคำเชิญของโฆษก ซึ่งอ้างว่าต้องการถามความเห็นของทั้งคู่ที่มีต่อฟอร์มการแข่งขันของทีมเบสบอลในวันนี้ ซึ่งแน่นอนว่าเดวิดและพิธีกรได้ทำการเตรียมกันไว้ และโฆษกก็พูดขึ้นมาว่าเจสสิก้าคุณจะแต่งงานกับชายคนนี้ไหม เรื่องเซอร์ไพรส์ที่น่าจะจบลงด้วยการมีความสุข กลับกลายเป็นว่าเจสสิก้ากล่าวขอโทษและปฏิเสธเดวิดอย่างเต็มปากเต็มคำว่าไม่สามารถแต่งงานกับเดวิดได้ แล้วเธอจึงหันหลังวิ่งออกนอกสนามแบบความเร็วแสง ได้ทิ้งหนุ่มเดวิดยืนอึ้งหน้าแดงอยู่กลางสนามสักครู่ ก่อนจะวิ่งหนีไปด้วยความอับอายเช่นเดียวกัน อันดับที่สี่ Power Ranger ประเทศญี่ปุ่น ชายหนุ่มญี่ปุ่นคนหนึ่งคอยบริการผู้ต้องการความช่วยเหลือภายในสถานีรถไฟใต้ดิน เขาชื่อนายทาดาฮิโร่ คาเนมาสึ อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี โดยเขาจะสวมชุด Power Ranger สีเขียวคาดน้ำเงินทุกครั้งที่ออกปฏิบัติหน้าที่ ทั้งการช่วยเหลือผู้สูงอายุ ช่วยขนกระเป๋าเดินทาง หรือช่วยยกรถเข็นเด็ก เนื่องจากบางสถานีของญี่ปุ่นไม่มีลิฟต์หรือบันไดเลื่อน และในช่วงแรกๆ ผู้คนไม่ค่อยวางใจเขา แต่ในระยะหลังเสียงตอบรับดีขึ้น และได้รับความสนใจจากเด็กๆ มากเป็นพิเศษ นายคาเนมาสึยังกล่าวอีกว่าเขายังต้องทำงานประจำ ทำให้มีเวลาทำหน้าที่เพียงไม่กี่ชั่วโมงต่อวันเท่านั้น เขาจึงเปิดรับอาสาสมัคร Power Ranger ให้ครบทีม อันดับที่สาม เปิดโรงแรมบนต้นไม้ประเทศสวีเดน สถาปนิกชื่อดังสแกนดิเนเวีย ได้สร้างโรงแรมบนต้นไม้ชื่อว่า Tree Hotel ที่เมืองฮารัตห่างจากเมืองลูเจียทางภาคเหนือของสวีเดนราว ห้าสิบ กิโลเมตร เพื่อให้ดูกลมกลืนกับสภาพป่ารอบด้าน แถมมีระบบป้องกันนกบินชน เพราะเหตุที่ว่าห้องพักพรางตาจนแทบสังเกตจะไม่เห็น โดยประกอบด้วยห้องพักดีไซน์ชวนตะลึงบนต้นไม้กว่า ห้า ห้อง อยู่สูงจากพื้นดินราว สี่ถึงหก เมตร และมีทางเดินด้วยสะพาน ทางลาดหรือบันไดพับเก็บได้ และไม่ต้องกังวลว่านกอาจจะบินมาชน เพราะเขาได้ติดฟิล์มอินฟราเรดบนผนังข้างนอก ถึงคนเราจะมองไม่เห็น แต่นกสามารถเห็นได้อย่างชัดเจน ภายในห้องพักมีเตียงขนาดใหญ่ ห้องน้ำ เลาจน์ และระเบียงบนหลังคา และแขกที่สามารถไปทานอาหารในห้องรวม ในบรรยากาศ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ และบริเวณโรงแรมยังมีบาร์เครื่องดื่ม ซาวน่า และพื้นที่นันทนาการด้วย อันดับที่สอง มาร์กหน้าทุบสถิติโลก ประเทศไต้หวัน บริษัทผลิตภัณฑ์มาร์กหน้าของไต้หวันได้จัดงานมาร์กหน้า โดยมีชาวไต้หวันกว่า หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสาม คน เข้าร่วมมาร์กหน้าพร้อมกันเป็นเวลา สิบ นาทีเต็ม พร้อมกับทำลายสถิติโลกเดิมของสหรัฐอเมริกาที่เคยมีผู้ร่วมมาร์กหน้ากว่า เก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ คน โดยหลังการมาร์กหน้าร่วมกันของชาวไต้หวันเสร็จสิ้นลง ก็ได้รับมอบประกาศนียบัตรยืนยันสถิติการมาร์กหน้าพร้อมกันมากที่สุดในโลกจากเจ้าหน้าที่ของกินเนสบุ๊ก อันดับที่หนึ่ง ชีวิตนี้อยากมีคู่นอนแสนคน ประเทศโปแลนด์ กรณีวิพากษ์วิจารณ์นางสาวอาเนีย ไลซิลสกา วัย ยี่สิบเอ็ด ปี สาวชาวโปแลนด์ กับแผนการสุดพิสดารในการท่องเที่ยวรอบโลก เพื่อจัดหาคู่นอนให้มากกว่า หนึ่งแสน คน นางสาวอาเนีย ไลซิลสกา กล่าวว่า ฉันต้องการหนุ่มๆ จากโปแลนด์ ยุโรป และทั่วโลก ฉันชอบเซ็กส์ ในประเทศโปแลนด์ยังเป็นหัวข้อต้องห้าม และใครที่พยายามเติมเต็มจินตนาการเรื่องบนเตียง กลับถูกมองว่าเป็นตัวประหลาด ไม่ก็แม่มดหรือมีปัญหาทางจิต แน่นอนว่านางสาวไลซิลสกาให้สัมภาษณ์กับออสเตรียนไทม์ว่ามีเพศสัมพันธ์กับชายมาแล้วถึง สองร้อยแปดสิบสี่ คน และเตรียมตัวออกเดินทางค้นหาประสบการณ์ตามโครงการที่วางเอาไว้ บางส่วนได้กล่าวว่านางสาวไลซิลสกามีปัญหาทางจิตไม่ก็เป็นโรคนิมโฟมาเนีย หรือโรคขาดผู้ชายไม่ได้ อีกกลุ่มถูกมองว่าเป็นสิทธิส่วนบุคคล แต่หลายคนตั้งข้อสงสัยว่าหญิงสาวอยากจะโด่งดัง เลยได้สร้างกระแสขึ้นมา ซึ่งจากคำสัมภาษณ์ของนางสาวไลซิลสกา ทำให้วิเคราะห์ได้ว่าหญิงสาวจะต้องนอนกับชายอย่างน้อย สามสิบสอง คนในแต่ละสัปดาห์ และเป็นเวลานานกว่า หกสิบ ปี จึงจะครบจำนวนที่ได้ตั้งเป้าหมายเอาไว้